สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียหมูครับวันนี้ผมก็มีส้มตำหลังจากห่างหายไปนานเนาะหลังจากห่างหายไปนานจากส้มตำเนาะวันนี้ผมก็มีเมนูส้มตำแล้วก็ปิ้งปลาดุกครับ หรือว่าปลาดุกย่างนั่นเองมาครับทุกคน มาชิมไปพร้อมกันครับสำหรับช่องเฮียหมูและไม่ต้องพูดมากครับผม มาโอ้ปลาดุกมีไข่ด้วย อืมเอาตรงไข่ก่อนโอ้เละหมดแล้วอ่ะ อืม มาครับทุกคน อืมส้มตำแซ่บๆไปเลย
គាត់សុំទៅនឹងគាត់កែចាំតែទៅលើអីវ៉ាន់។
อืม โอ้โห อืม อืม อร่อยมากอืม มาครับทุกคน ส้มตำแซ่บๆ กับปลาดุกย่างนี่ มา อืม โอ้ อืม นี่ครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนเฮียหมูแล้วก็คอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ให้เฮียหมูด้วยนะครับผม ฝากทุกคนติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ มา สักคำหนึ่ง อืม อืม สุดยอดมากครับทุกคน โอ้ฝนจะตกแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย